สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกะมม เซราะกราวนะคะสำหรับที่มีเพื่อนๆถามเข้ามานะคะว่าอยากให้สอนเปียผมแบบที่คาดผมให้หน่อยนะคะ วันนี้ก็ได้เลิกงามยามดีนะคะ วันหยุดของเราค่ะ นี่เราตั้งใจทำมากเลยนะกับน้องเนี่ย เราอุตส่าห์ซื้อวิกผมมาไม่เคยทำเลยนะคนความขี้เกียจเรามันเยอะนะคะ อันนี้ตื่นนอนมานะคะ บอกตามตรงว่ายังไม่ได้ล้างหน้าอาบน้ำเลยนะคะ นอนคิดทั้งคืนว่าโอ๊ยเราจะต้องทำคลิปให้คนที่มาขอขอเข้ามานะคะ แล้วก็ต้องขออนุญาตใช้แอปนิดนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่าหนังหน้าสดดูไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทำนะคะ ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ หวีผมค่ะ หวีผมให้มันไม่พันกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเริ่มสมมุติเราเปียให้คนอื่นนะ นี่จับหักหัวเลย เราจะเริ่มจากการหยิบด้านข้างนะคะ อันนี้สอนแบบช้าๆละเอียดละเอียดเลยนะคะ วันนี้เรามีเวลา นี่ค่อยๆจับผมให้มันเป็นระเบียบนะคะ ทุกคน ถ้าผมคนจริงๆอ่ะมันจะไม่ได้พันกันแบบนี้นะ มันจะโอเคอยู่ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราใช้นิ้วนี่นะคะ แบ่งผมเป็นสามช่อ เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ ดูไปช้าๆนะคะ ทุกคน เอ่อ เดี๋ยวเราจะเปียแบบธรรมดาก่อนนะคะ เปียแบบไม่ต้องนูนเนาะ เปียแบบธรรมดาที่แบบ ง่ายๆ อ่ะ พอแบ่งหนึ่ง สอง สามแล้วนะคะ อ่ะ เอาเส้นด้านหลังค่ะ มาพันตรงกลาง ชึบ นี่นะคะ เสร็จแล้วเอาเส้นด้านหน้ามาพันตรงนี้ พันตรง พัน <laughs> เสียงพัน พันเส้นด้านหลังนะคะ อ่า เสร็จแล้วอันนี้ค่อยไปค่ะ ของเปียอันนี้มันจะยากแค่การเริ่มต้นครั้งแรก อ่า อันนี้ได้แล้วนะ เสร็จแล้วมาอันนี้ค่ะ จับ จับไปเรื่อยๆค่ะ ผมหุ่นมันจะพันกันนิดนึงทุกคน เสร็จแล้วเอาเส้นที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะ มาพัน ชึบ ถ้าเปิดคลิปทำตามน่าจะเข้าใจนะคะ เราก็พูดไม่ค่อยเป็นว่าอันไหน ยากแค่ตอนเริ่มต้นนะคะ จากนั้นมัน มันแบบ เหมือนกันหมดไปจนเสร็จอะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสอนอีกแบบนึงด้วยแบบกลับด้านแบบนูนนะคะ อันนี้แบบธรรมดาก่อนเนาะ จะได้ไม่งง เนี่ยค่ะ ก็ สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องทรงผมนะคะ ถ้า ถ้าทรงไหนที่อยากรู้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามเข้ามาได้เลยนะคะ เมนไว้ได้เลย อันไหนที่เราบอกได้เราก็จะ มาทำให้ ความจริงความตั้งใจของเราคือเราจะทำตั้งนานแล้วนะ แต่แบบ มันเป็นคนขี้เกียจไง มันก็เลยแบบ พอดีมีคนถามเข้ามาใน YouTube ก็เลยได้ฤกษ์สะดวก เนี่ยค่ะ เราก็จะจับแบบเนี้ยไปจนเสร็จ เราเข้าใจนะว่าตอนเริ่มมันจะงงอ่ะ เดี๋ยวเราตอนเริ่มเราจะทำให้แบบช้าๆละเอียดละเอียดอีกทีนึง คือผมหุ่นมันไม่เหมือนผมเราเนาะ มันก็จะพันแบบเนี้ย นี่เราอุตส่าห์ลงทุนไปซื้อมาเลยนะ อ่า หันคอหน่อยนะลูก <laughs> ใครมาเห็นนี่ต้องหลอนให้มึงบ้าหรือเนี่ยค่ะ ว้าย มันหลุดอ่ะเธอ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันเลยนะคะ อันนี้คือเราเปียเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาจัดระเบียบผม อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ นี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวเอียงหน้าน้องนิดนึง น้องเอียงค่ะลูก นี่ค่ะ เส้นมันก็จะเท่าเท่ากันแล้วสวยมากเลยนะคะ ทุกคน ทรงนี้ก็ง่ายนะ ถ้าสำหรับเรานะคะ สำหรับคนที่ฝึกใหม่ลองทำตามในคลิปนะคะ เราเชื่อว่าทำได้แน่นอนนะคะ ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วก็กดแชร์ได้นะคะ ฝากติดตามช่องกระมมเซราะกราวด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบหรืออยากทำทรงไหนก็เม้นไว้ได้เลยค่ะ เราจะมาทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวดูหน้าน้องเต็มๆ โอ้ยสวย สวยมาก ตั้งชื่อน้องสิ เบบตั้งชื่อน้องสิ
สีสีหมอก
อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะสำหรับการเปียที่คาดผมแบบไม่นูนนะคะสำหรับคนที่ถามเข้ามานะคะ ก็ดูคลิปแล้วทำตามได้เลยนะคะทำช้าๆไปเรื่อยๆรับรองว่าได้แน่นอนนะคะ อย่างเราอย่างเงี้ยเราถนัดเปียผมตัวเองนะคะ มันก็จะแบบเดี๋ยววันไหนที่เราจะเปียผมเองอ่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายแบบแบบคนทำเองให้ดูมันก็จะท่าพิสดารนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเปียคนอื่นอ่ะมันเปียง่าย แล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากให้ทำทรงไหนให้ดูหรือให้สอนทำอะไรก็เม้นต์มาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้ช่องกระมมเซาะกาวด้วยนะคะ